กลับเข้ามาสู่ช่วงสังคมออนไลน์นะครับและตอนนี้คุณเอกอัตถากรนะครับอยู่กับผมในรายการแล้วครับและไม่ได้ใส่แว่นด้วยนะครับสวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่คุณเอกถอดแว่นเป็นไรแล้วครับรับสงกรานต์
มีมีคนขอไว้ครับว่าให้ถอดแว่นบ้าง
อ๋อ คนขอไว้ถอดแว่นบ้างก็ได้เห็นหน้าตาที่แท้จริง
ใช่ครับผม
จำไว้นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
อย่าจำเลยครับ
อ่า ครับคุณเอกครับวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะนะครับก็แน่นอนนะครับเราก็หวังว่าผู้ชมรายการทั้งหลายของเราเนี่ยกำลังสาดน้ำอยู่ด้วยความสนุกสนาน
กำลัง
แต่อย่าสาดใส่ทีวีนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเปียกมันจะชำรุดได้ครับคุณเอกครับวันนี้เรามีโซเชียลมีเดียอะไรบ้างที่พูดถึงกันครับ
ใช่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วนะครับจะขอภาพแรกเลยครับ
ครับ เชิญเลยครับ ฮะ
อันนี้เป็นการเอาภาพมาล้อนะครับ ข้างบนเป็นอนุสาวรีย์
ไม่หมายถึงว่าช่วงนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่ว่าหลังสงกรานต์กลับเข้ามาคนกรุงเทพจะเห็น
ไม่แน่ครับอาจารย์หรือว่าหลังหลังสงกรานต์เนี่ยจะเริ่มก่อสร้างก็ไม่แน่ใจนะครับ
เห็นแบบนี้ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องรถไฟใต้ดินแล้วก็จะเห็นรถไฟใต้ดินก่อนนะผมว่าเราคงจะมีรถไฟใต้ดินมีระบอบประชาธิปไตยมีผ่านรัฐธรรมนูญแบบข้างบนเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นเกาหลีเหนือไงชอบกล
มีคนตั้งคำถามว่าถ้าเป็นองค์รัฐาธิปัตย์แล้ว
ครับ
ผ่านรัฐธรรมนูญหรืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเราเนี่ย
ครับ
ตรงกลางที่มันมีแกนสี่หลักเนี่ยครับ
อืม
ตรงกลางมันจะต้องเปลี่ยนเป็น รูปปั้น องค์รัฐาธิปัตย์ของเราหรือเปล่านะครับของคุณสุเทพเรานะครับก็ไม่แน่ใจว่าต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะครับแต่ก็มีการตั้งคำถามว่าตกลงจะเรียกชื่อเป็นระบอบว่าอะไรครับถ้าคุณสุเทพทำสำเร็จ
อ่า
อาจารย์ว่า
เออจะเอาระบบอะไรล่ะ
นั่นนะสิประกวดตั้งชื่อกันไหม
เออเขามี democracy
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อันนี้อาจจะเป็น crazy อย่างอื่นหรือเปล่าอาจารย์
เออเป็นสุเทพ crazy
นั่นต้องลองดูกันครับ
หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
เตรียมตั้งชื่อไว้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าหลังสงกรานต์เนี่ยจะเกิดจริงหรือเปล่า
คือจริงๆมันมีหลายอย่างนะเรียกว่า doctrine ก็มีนะ doctrine นะ doctrine ไม่ใช่ dog นะไม่ใช่ dog ที่แปลว่าหมานะ
ครับ
doctrine แปลว่านิกายหรือลัทธิเป็นลัทธิอย่างเช่นอเมริกันนี่เคยถือลัทธิมอนโรเรียกว่ามอนโร
ครับ เป็นนิกาย
doctrine
ครับ
เป็นบอกว่าอเมริกันไม่ควรจะยุ่งกับคนอื่นนอกสหรัฐ หลังสงครามโลกที่สองก็เกิดลัทธิมอนโรขึ้นมา
แต่ตอนนี้กลายเป็นยุ่งกับทุก
ไอ้ครั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งอ่าอเมริกาจะไม่พยายามยุ่งสุดท้ายโดนยั่วไปยั่วมาทนไม่ได้ต้องเข้าไปยุ่งอีกนะครับเอาละครับอันนี้ก็ว่าคงจะเป็นความฝันของคุณเอกไปกันแล้วกันนะครับหรือคนบนโซเชียลมีเดียซึ่งได้สร้างสรรค์ผลงานอะไรก็แล้วแต่เขาคิดกันเอง
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ไม่มีอยู่จริง นะเป็นมโน
เป็นภาพล้อครับเป็นมโนไว้ครับ
เป็นมโนของเขานะครับ
เขาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับเดี๋ยวภาพต่อไปเลยครับ
ครับ
อ่าภาพต่อไปเป็นการล้อการ รำลึกเหตุการณ์สิบเมษายนของคุณสุเทพนะครับ
อ่าคุณเอกต้องเล่าสิบเมษายนคุณสุเทพมาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
ความจริงคุณสุเทพเนี่ยไปรำลึกการเสียชีวิตของพลเอกร่มเกล้านะครับที่มีการนำกำลังทหารออกมา
อืม ครับ
ที่สี่แยกคอกวัวนะครับแล้วก็
ครับ
ในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมีประชาชนของผู้ชุมนุมฝั่งนปช
ครับ
กับทหารมาเจอกันมาปะทะกัน
อืม วันนั้นเนี่ยมีคนบางคนพูดว่าทหารเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้า ใช้ลูกจริงแต่ยิงขึ้นฟ้า
ครับ
แต่วันเนี้ยมีตำรวจออกมาหลายท่านที่กำลังเตือนประชาชนอยู่ที่ฉลองสงกรานต์ว่าอย่ายิงปืนขึ้นฟ้า เพราะว่าถ้าคุณยิงขึ้นไปเท่าไหร่มันจะตกมาด้วยความเร็วเท่ากัน
ใช่ครับ
เพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะยิงขึ้นฟ้าหรือคุณจะยิงแนวระนาบความเร็วที่ปะทะกับตัวคนที่โดนกระสุนเนี่ยจะตกลงมาด้วยความเร็วเท่ากันมีคนตายเพราะกระสุนตกใส่อย่างเงี้ยหลายคนแล้ว
แต่เราเห็นภาพความจริงมันมีการบันทึกภาพไว้เยอะนะอาจารย์ว่ายิงขึ้นฟ้าเนี่ยเราเห็นไม่กี่ภาพ
ครับ อืม
แต่ที่เห็นคือจ่อยิงแนวระนาบกับประชาชนเนี่ยนะครับ
แนวระนาบจะกระสุนยางก็ได้นะ
เราก็ผมก็เชื่อว่ามีกระสุนยางนะอาจารย์เพียงแต่ว่า
คุณรู้ได้ไงเป็นกระสุนจริง ครับ
ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อ๋ออยู่ในเหตุการณ์ด้วยเห็นเป็นกระสุนอะไรครับได้เห็นไหมกระสุน
ได้เห็นครับ
หรือว่าหมอบอยู่
ได้เห็นครับได้เห็นแล้วก็ยืนร้องไห้เองนะครับแล้วก็
ยืนร้องไห้เองอยู่ตรงนั้นด้วย
อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็ศพก็ผ่านหน้าไปเพียงแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าจะมีการไป
ครับ ครับ
ลำลึก
ครับ
โดย มีมีคนกล่าวหาว่าเป็นผู้สั่งการและผู้สั่งการก็ไปลำลึก
ครับ
โดย
อืม
ผู้ที่ไปลำลึกเนี่ยไปลำลึกถึงคนที่ออกมาถูกมาสั่งให้สลายการชุมนุมด้วยซ้ำเพราะว่ากลางคืนมันเป็นช่วงปะทะระหว่างกลางคืนด้วยซ้ำนะครับก็เหตุการณ์
อ๋อ ครับ เห็นบอกว่ามีคนหนึ่งเนี่ยนักข่าวญี่ปุ่นโดนยิงตายตรงนั้นด้วย
ฮิโรยุกิซังนะครับ
ครับ
ก็
ฮิโรยุกิ
ใช่ครับผมแล้วก็
เขาโดนอะไรครับ
โดนยิงครับแล้วก็โดนยิงมีการตัดสินเบื้องต้นมาว่าโดนยิงจากฝั่งแนว เจ้าหน้าที่ด้วยแล้ว
ครับ
ก็เลย ต้องย้อนกลับไปแม้กระทั่งศาลทูตญี่ปุ่นเองก็กำลังตามคดีนี้นะครับแล้วก็มีการรำลึกถึงฮิโรยุกิเหมือนกัน
ครับ รำลึกถึงฮิโรยุกิทุกปี
ใช่ครับผม
ทุกปีจะมีระดับ minister มาไว้อาลัยให้กับฮิโรยุกิในประเทศไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอภาพต่อไปเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นการไปแจ้งความนะครับแล้วก็มีการขึ้นป้ายเป็นคน
ครับ
ชาวโคราชนะครับ
ครับ
ชาวนครราชสีมานะครับประกาศไม่เอารัฐาธิปัตย์ของกบฏสุเทพนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีป้าย รวมใจกันไปแจ้งความนะครับตอนนี้เริ่มมี
ตอนนี้เป็นการแจ้งอยู่สักกี่จังหวัดแล้วครับ
ผมเห็นเริ่มมีหลายจังหวัดลุกขึ้นมาแจ้งเลยนะครับน่าจะมีการรวมตัวของแล้วก็มีหลายกลุ่มนะอาจารย์ไม่ใช่แค่เป็นกลุ่มนปชอย่างเดียว
ครับ ครับ
จะมีกลุ่มฝั่งประชาชนปกติธรรมดาประชาชนเสื้อขาวประชาชนเสื้อแดงอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีประชาชนธรรมดาฝั่งข้าราชการแม่บ้าน
ครับ ครับ
ตำรวจก็มี
แล้วเขาฟ้องในฐานะอะไรอ่ะ
ฟ้องในฐานะประชาชนทั่วไปเนี่ยครับว่า
ฟ้องข้อหาอะไร
ข้อหาคุณสุเทพเป็นกบฏ
เป็นกบฏ
ใช่ครับเพราะว่าการเขาก็พูดว่าการประกาศเป็นองค์รัฐาธิปัตย์มันคือการล้มล้างการปกครองของประเทศเรานะครับ
ครับ เอาเขาก็บอกเขาโดนข้อหากบฏอยู่แล้วไง
ใช่ครับแต่ข้อหากบฏนั้นมันมาจากรัฐบาลจากฝั่งหน่วยราชการครับแต่เนี้ยฟ้องในฐานะประชาชนที่อยู่ในระบอบการปกครองเหมือนกัน
ครับ อ๋อ
อาจารย์ผมเชื่อว่าประชาชนเรารู้กฎหมายดีแม้กระทั่งว่าเราอยู่ในระบอบอะไรแล้วจะมีคนมาล้มระบอบเรา
ครับ อืม ครับ
ก็คงต้อง
แล้วเห็นคุณถาวรเสนเนียมแกก็บอกว่าคุณสุเทพพูดแบบมันไม่ได้ตั้งตั้งใจแบบนั้น ต้องฟังให้ครบถ้วน
อาจารย์ฟังคุณสุเทพกี่รอบอะครับเราก็ฟังคุณคุณสุเทพเนี่ยย้ำชัดเจนนะครับแล้วก็คุณสุเทพไม่ได้พูดรอบเดียวในวันวันที่ห้านะครับวันที่ห้าเมษายนแกพูดหลายรอบ
ครับ คือคนว่าผมเอียงไงผมเลยพยายามตั้งตรงไว้อืม
<laughs> ต้องถามคุณถาวรครับแล้วก็คุณนิพิษที่ออกมาโจมตีกันว่าคนอื่นเข้าใจผิดนะครับตกลง
ครับ อืม
คนอื่นเข้าใจผิดหรือว่าคุณไม่ได้ฟังคุณสุเทพเอง
แต่จริงๆมันมีเทปนะ มันมีเทปมันมีสนทนากันเยอะแยะไปหมดนะ
ใช่ครับ
คนเขาก็เปิดฟัง หรือมีการตัดต่อเทปเทปนั้นหรือเปล่า
มันไม่มีการตัดต่ออาจารย์เราก็ดูกันแล้ว
เพราะมันถ่ายทอดบลูสกายไงใช่ไหมถึงว่าไม่มีการตัดต่อใช่ไหม
คุณสุเทพ คุณสุเทพยังประกาศเองว่า
อืม
ตอนหลังมาแก้ตัวเป็นว่าสมมุติแต่อาจารย์คิดว่ากรรมมันเป็นเครื่องชี้เจตนาไหมว่าคุณสุเทพประกาศตรงๆขนาดนั้นนะครับก็เลยถึงบอกว่ามีคนเอาทำอนุสาวรีย์ให้คุณสุเทพไงครับเปลี่ยนจากระบอบไปเลยไหมถ้าคุณสุเทพทำสำเร็จข้างหลังของเราเนี่ยแหละครับที่เป็นฉากของเราเนี่ยครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้าเปลี่ยนก็แปลกดีนะครับคุณสุเทพเงื้อมืออยู่เหมือนบัญชาการทุกคนได้เป็นองค์รัฐาธิปัตย์นะครับ
อืมเอาเอาเอาว่ากันไปเดี๋ยวโดนจับไปเผาหรอกนะอ่ะ
<laughs> ขอ ขอภาพต่อไปครับ
อ่ะอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้อะไรผู้กัน
<laughs> อันนี้ครับ
อันนี้คือคือใครเนี่ย
เป็นการ์ตูนล้อเป็นตาสัญลักษณ์นะครับเป็น ความจริงเป็น
ตาของการประปาไม่ใช่เหรอ
น่าจะเป็นการประปาครับเพลินว่าการประปามันไปพ้องกับอาจารย์มันไปหน้าตาเหมือนของ
เออ เนี่ยการประปาส่วนภูมิภาคการประปานครหลวงเขาใช้สัญลักษณ์นี้เหมือนกัน
แต่เขาไม่ขี้แพ้นะอาจารย์การประปาอาจารย์ดูขี้แพ้ขี้ฟ้องคิดไม่ทันทำไม่เป็นดีแต่พูดนะครับ
อ๋อเหรอ อ่า อ๋อครับ
ก็คือเรากำลังอยู่ในวัฏจักรอย่างที่ผมบอกว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งขยันฟ้องขยันฟ้องอาจารย์ตอนแรกก็มีคนรับลูกด้วยนะครับขยันฟ้องไปฟ้องมาเสร็จแล้วแต่ดีดีแต่พูดเนี่ยเป็นโลโก้ไปนานแล้วนะครับเขาก็ฟ้องหลังๆเนี่ยพอมีคดีหลายๆคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองไทยแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงทาง
อืม ครับ อืม ครับ
หวังผลการการเมืองเปลี่ยนแปลงไปมาเนี่ยครับ
ครับ
พรรคนี้จะขึ้นชื่อว่าเป็นพรรคขี้ฟ้องมามามีประชาชนหลายคนแล้วก็โพสต์แชร์กันไปแชร์กันมานะครับก็คงตั้งคำถามกันไปนะครับ
ครับ อืม
ขอภาพต่อไปเลยครับ
ครับ อ้าว
อ่า
อันนี้ชุดอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นการ์ตูนล้อนะครับ
ฮะ
ล้อเรื่องรัฐาธิปัตย์นะครับก็คือแล้วผมอ่านกันนะครับคนที่โดนพวกเนี่ยก็คือ
อ่า
รูปหน้าตาเหมือนคุณสุเทพนะครับประธานกปปสองค์รัฐาธิปัตย์ของเราคือเรื่องรัฐ
ครับ อืมข้างหลังเหมือนนางเอกหนังเกาหลีเลย
ใช่ครับคุณจอห์นจิปูของเรานะครับ
อืม ครับ
<laughs> คือเรื่องรัฐาธิปัตย์เนี่ยเป็นเพียงเรื่องสมมุติขึ้นเท่านั้นเราแค่แสดงออกทางการเมืองอย่าด่าเราเยอะ
อืม อืม
อันนี้เป็นคำแก้ตัวหลังที่ประกาศบนเวทีวันที่ห้านะครับ
ครับ
นางเอกของเราก็ตบไปพวก สมมุติอะไรกันนักหนาปฏิรูปอะไรกันก็ไม่มีอะไรอย่างนี้ครับก็ตบสั่งสอนไปเพื่อ
ครับ
อันนี้ทางเน็ตล้อกันนะครับไม่ได้ผมนะครับแต่วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ชอบเป็นการ์ตูนอย่างนี้คือทำให้การเมืองบรรยากาศการเมืองมันซอฟต์ลงนะครับอาจารย์
คือตอนนี้ผมเจอเด็กหลายคนเขาไม่อยากเติบโตเป็นผู้ใหญ่เลย ทำไมรู้ป่ะ
ครับ
เขาไม่อยากเติบโตเป็นผู้ใหญ่เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรครับอาจารย์
กลัวเป็นลูกน้องกำนัน เพราะผู้ใหญ่เป็นลูกน้องกำนันไง
อ๋อ
<laughs> อันนี้ตลกไงตลกตลกตลกวันสงกรานต์
แอบอึ้ง แอบอึ้งนะครับ เออครับ <laughs> อาจารย์ใช้มุกนี้แล้วผมยัง
นะว่าเด็กไม่อยากโตเป็นผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่เป็นลูกน้องกำนัน อืม
จำไม่ได้เลย <laughs> ขอภาพต่อไปเลยครับ
<laughs> โอเคครับเชิญฮะ อันนี้
อ่าอันนี้ครับสดๆร้อนๆนะครับคือ
อ๋อมอบ
ท่านกำนันของเรา องค์ รัฐาธิปัตย์ของเรานะครับไปมอบนกหวีดทองคำนะครับ
มอบอะไร นกหวีดนี่ผมว่าชุบมั้ง
แต่มีคนโค้ชใกล้ๆแล้วอาจารย์เป็นเนื้อทองคำนะครับ
เนื้อทองคำเลยเหรอ
ถ้า ฝากไว้นะครับ
นี่เนื้อทองคำขนาดนี้ มูลค่าเท่าไหร่
อ่าเกิน สามพัน แน่นอนอาจารย์
เฮ้ยทองคำบาทหนึ่งสองหมื่นแล้วนะ
อาจารย์แต่อย่าลืมว่าไปกระทรวงอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่นะก็แค่ทานข้าวกันไปนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานทานข้าวกันนะคุณสุเทพเป็น
อืม
อันนี้มากระทรวงสาธารณสุข
อืม
ซึ่งปลัดท่านนี้ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของ
ครับ ไม่ใช่แต่ให้นกหวีดทองคำนี้ผิดกฎหมายมันแพง
นั่นแหละครับที่คนที่แชร์กันเนี่ย
ของทหารเรือเนี่ยผมเป็นทหารเรือเก่าเขามีให้นกหวีดกันด้วย
เป็นทองคำไหมอาจารย์
เขาเป่าให้อย่างเดียวเป่าเสร็จแล้วเขาก็เอาเก็บไว้ในกระเป๋าของตัวเขาเองเขาไม่ต้องซองให้ใคร
อ๋อ
เขาเรียกว่าการให้นกหวีดคือการเป่านกหวีดเป็นการคำนับซึ่งกันและกัน
แต่ความจริงอาจารย์นกหวีดทองคำเนี่ยมันเคยให้มาครั้งหนึ่งที่เราเห็นเห็นกันก็คือสาวทอม
นะครับ อืม ครับ ครับ
ที่เป็น ที่เป็นคนเป่านกหวีดใส่นายกยิ่งลักษณ์เราจำได้ไหมครับ
คือคืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณ ให้เป็นของกำนัน เออของกำนัน
เออ
กำนันนี่ลอลิงสะกดนะของกำนันไม่ใช่กำนันที่เป็นกำนันสุเทพนะ
อ๋อ ครับ
เอาของกำนันไปให้กำนันสุเทพเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าคุณสุเทพไม่ได้อยู่ในราชการแล้วแต่เผอิญท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ยัง
ท่านอยู่ในราชการรับของขวัญมูลค่าเกิน สามพัน บาทไม่ได้ผิดกฎหมายปปช
ผมว่าเดี๋ยวปลัดคงออกมาชี้แจงว่ามันคืออะไรเพราะว่ามีคนแชร์เยอะมากนะครับ
เออ เพราะถ้าเป็นนกหวีดชุบทองนี่ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นนกหวีดทองคำจริงๆ อันนี้ผิดกฎหมายแน่นอน
ชุบทองก็ต้องดูนะอาจารย์หนากี่ไมครอนนะครับถ้าหนามากๆก็เกินนะครับ
ครับ ครับ อืม
สามพัน
เออ
เราติดตามกันนะครับว่าสรุปว่าปลัดจะว่ายังไงนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ อ่า ใช่ใช่
เดี๋ยวภาพต่อไปเลยครับ
เชิญครับ
อ่า อันนี้ผมเคยพูดไปเมื่อคราวก่อนนะครับ
เออ
มีคน
มีคนว่าใช่ไหม
เอาธงชาติมาแล้วก็ไปเพ้นหน้าท่านกำนันสุเทพตรงกลาง
อืม ครับ อืม
แล้วก็บอกว่าอุ๊ยมันก็คงคล้ายๆช้างธงธงช้างแดงของเราเนี่ยนะครับที่เคยมีช้างอยู่ตรงกลาง
เขาเรียกธงราชนาวี
อ่า
ที่มีช้างอยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นธงประจำเรือรบ
ใช่ครับ
นะของราชนาวี
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็เอามา ดูภาพคุณทักษิณสมัยคุณทักษิณผูกผ้าพันคอที่เป็นลายธงชาติ
อ่ารูปธงชาติไทยซึ่งไปผูกที่ที่สนามกีฬาของอะไรนะ
โอ้ เป็น
ของไอ้นี่แหละโอ้ที่เราเตะเก่งเก่งเลยตอนนี้แมนซิตี้อ่ะ
ตอนนั้นแกแกได้เป็นเจ้าของใช่ไหมครับน่า
อืม ใช่ตอนนี้แมนซิตี้นี่อันดับหนึ่งอันดับสองอยู่พรีเมียร์ลีกนะ
ใช่ครับ ก็ถึงบอกว่าตอนตอนแต่สถานการณ์เปลี่ยนไปนะผมว่าเชื่อว่าตอนที่คุณทักษิณผูกเนี่ยมันเป็นยุคที่ธงชาติเรา
อืม ผูกคอโดนด่า
ใช่ครับแต่นี่
เลดี้กาก้าขับมอเตอร์ไซค์มีธงชาติอยู่ท้ายมอเตอร์ไซค์โดนด่าแต่ตอนนี้คนนุ่งกระโปรงลายธงชาติไม่มีใครด่า
ถุงเท้ารองเท้าก็มี
ผมขอด่าได้ไหมอ่ะ นุ่งกางเกงในถุงเท้าลายธงชาติรองเท้าลายธงชาติเนี่ยพวกนี้มันพวกอะไรคุณรู้ไหมธงชาติไทยหมายถึงอะไร สีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนาสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์
ทราบครับ
นะพระมหากษัตริย์มีแถบเดียวเพราะมีพระองค์เดียว ชาติเนี่ยมีสองแถบเพราะมีชาติที่เป็นเชื้อชาติไทยและเชื้อชาติอื่นๆ
ต่างๆ
สีขาวคือพระพุทธศาสนามีสองแถบเหมือนกันและศาสนาอื่นๆที่อยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมกันแล้วถึงได้เป็นธงไตรรงค์อันนี้เป็นความหมายที่
ศาสนา
ท่านรัชกาลรัชกาลที่หกท่านทรงออกแบบมาเพื่อประเทศไทยโดยเฉพาะเพราะตอนนั้นคนไทยต้องส่งกองกำลังไปรบที่ เอ่อเขาเรียกว่าสันนิบาตชาติเนี่ยนะครับสันนิบาตชาตินั้นคือสหประชาชาติในสมัยนั้นเขาเรียกสันนิบาตชาติ
ครับ
และสันนิบาตชาติเนี่ยเขาก็รบกับกับเยอรมัน เขาก็เลยเราก็เลยส่งกองทัพไป ในร่วมในภาคีของ
เป็นธง
ของชาติที่สัมพันธมิตรก็คือพวกเอ่ออเมริกันอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยร่วมรบกับเยอรมันซึ่งเยอรมันเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้แล้วเราก็ได้สิทธิสภาพนอกอาณาเขตคืนมาเพราะว่าความปรีชาสามารถของล้นเกล้ารัชกาลที่หกโดยแท้จริงครับ
ไม่แน่นะครับเราอาจจะได้ธงชาติใหม่นะอาจารย์ถ้ารัฐาธิปัตย์ทำสำเร็จนะครับอาจารย์
ครับ โอ้ไม่ไหวมาหน้านั้นออกไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ภาพต่อไปครับ อ่าอันนี้
ฮะ ฮะ
ผมขอชมความคิดสร้างสรรค์ของท่านที่คิดพิธีเปิดงานนี้นะครับ
ฮะ
พิธีเปิดงานนี้คือ เป็นงาน ต่างจังหวัดที่หนึ่งนะครับผมยังไม่ทราบรายละเอียดงานแต่ที่ทราบก็คือมีท่านชัชชาติเนี่ยเป็นประธาน
ครับ
เปิดงานนะครับ วิธีพิธีเปิดงานคือมีรูปของคุณชัชชาติเป็นไดคัตตัดข้างหลังไว้แต่ประกบกับฉากหลังสีแดงๆมันครับ
อ่า ครับ
พอจะเปิดงานปุ๊บ ตัวรูปก็เคลื่อนออกมาจาก backdrop ออกมาปื้ดออกมากลายเป็นความเคลื่อนไหวแสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับการคมนาคมขนส่งต่างๆสร้างสรรค์อันนี้เป็นไอดอลนะครับของเน็ตไอดอลต่างๆที่เกี่ยวกับการพัฒนา
อ๋อครับครับโอ้โห นี่ ครีเอทีฟมากๆเลยนะครับเอาละ ครับ ต่อไปเราให้คุณชัชชาติไปลากจูงอะไรแทนรถไฟกันละกันเพราะว่าตอนนี้เรามีรถไฟความเร็วสูงก็เอาชัชชาติความเร็วสูงไปใช้แทนก่อนกันละกันนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับขอภาพต่อไปครับ ผมว่าถ้ารถไฟความเร็วสูงสำเร็จนี่ก็น่าจะนะอันนี้ครับ คุณคิมฟุกนะครับคือเด็กน้อยผู้หญิงที่เปลือยกายอยู่แล้วก็วิ่งอยู่นะครับเป็น
อ๋อครับครับ ที่เขาไม่ได้เปลือยกายวิ่ง
เขาถูกไฟ
เขาถูกไฟไหม้เสื้อผ้าไหม้ไปหมดทั้งตัวเพราะระเบิดนาปาล์มของอเมริกันมาทิ้งลงไป
ใช่ครับ สมัยสงคราม
ในสมัยสงครามกลางเมืองของเวียดนามนะครับอเมริกันก็มาทิ้งระเบิดแล้วโดนผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนนี้โดนเสื้อผ้าไหม้หมดก็เลยต้องวิ่งเปลือยกายออกมาเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยไหม้ทั้งตัวเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นใช่
สองห้าหนึ่งหกนะครับ คำพูดหนึ่งที่ทหารอเมริกันท่านหนึ่งเข้ามาขอโทษท่าน
ครับ
เข้ามาขอโทษเด็กหญิงคนนี้เมื่อโตแล้วนะครับ
ครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆคือเหมือนตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจะทำจริงๆอะไรครับ
อืม ครับ
เด็กผู้หญิงคนนี้พูดอย่างเดียวว่าฉันให้อภัยฉันให้อภัยนะครับประเทศเราน่าจะเดินสู่ทางนั้นหรือเปล่าต้องมาจับตาดูกัน
ครับ อ่า ครับ เพราะฉะนั้นคำว่าสะกดคำว่าให้อภัยให้ได้นะครับจึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องและเป็นคำตอบที่สำคัญที่สุดแล้วครับวันนี้เราเดินถึงมาจุดนี้นะครับเกิดความขัดแย้งเกิดความแตกต่างกันมากมายไก่กอง ถ้าเราลดละเลิกแล้วก็ใช้วิธีการว่าให้อภัยได้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ
ครับผม
คุณเอกครับเรียกว่าวันนี้นี่คงจะต้องบอกว่าต้องขอจบกันด้วยคำว่าให้อภัย
ครับ
นะครับถ้าเราให้อภัยนะแม้กระทั่งคนที่ทำให้เราเจ็บแค้นเจ็บช้ำน้ำใจอย่างไรก็ได้นะครับแต่เราจะเป็นคนชนะในที่สุดเพราะว่าการเสียสละในชัยชนะนั้นจะเป็นชัยชนะอย่างยั่งยืนถาวรนะครับเราวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับผมและคุณเอกขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับและขอให้ท่านทุกท่านนะครับมีความสุขในวันสงกรานต์ของปีนี้ทุกคนนะครับและเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ